วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2564 ตอนนี้หมู่คณะก็ได้พักเบรกฉันข้าวกลางทางกัน เพื่อจะประทังชีวิตในการเดินป่าเดินเขา ก็ถือว่าเป็นการร่วมสุขร่วมทุกข์กันยาวนานเกือบเดือน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมายาวนานเกือบ1 เดือน ก็ขอกลับสู่ลำเนาแล้วขอให้เป็นคนผู้เจริญในศีลในธรรม มั่งมีสีสุขเป็นผู้เจริญนั้นเป็นเศรษฐีธรรมกันทุกองค์ ก็ภพชาติหน้ามีจริง หรือมีภพชาตินี้ก็ขอให้ได้เป็นพระอริยะเจ้ากันทุกองค์ สาธุเด้อสาธุเด้อนะ ส่วน ผักกูดก็เบาๆหน่อย <laughs> มาเดือเขาเอี่ยมละอากันแล้ว อิ่มแล้วขี้